สวัสดีครับ วันนี้นะครับมา พาน้องฝ้ายออกจากป่าครับผม มาดูสภาพนะครับผมช้างกับควานครับ ทุลักทุเลเหมือนกันครับผมโอ้ฝ้ายโอ้ยสภาพดูครับผมดูได้ไหมดี เดี๋ยวเราตามน้องฝ้ายไปนะครับผม ตามตูดน้องฝ้ายไปเลยดูสภาพดิ ดูไม่จืดเลยนะครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พังน้องฝ้ายด้วยนะครับผม เพิ่งออกจากป่าครับดูสภาพนางครับ <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ ไฟก็ไปอยู่เอ่อ ที่หลักๆก็ไม่มี หลังคามุงนะครับเป็นที่โล่งเหมือนกันวันนี้สงสัยจะไม่ได้นอนแล้วน้องฝ้ายวันนี้ทั้งวันนี่ทั้งคืนนี่ฝนตกนะครับ ไม่มีที่บังแดดบังลมบังฝนนะครับไม่มีหลังคานะครับ ก็นะครับอยู่แบบธรรมชาตินะครับ <laughs> เห็นตะตูนตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมครับ ขากลับนี่เดินเร็วมากนะครับ อืมแต่เวลาขึ้นโคกนี่เดินช้า <laughs> สงสัยคิดถึงผลไม้หรือเปล่านี่ ควานกับช้างก็สีผิวเดียวกันเลยนะครับ เห็นตะตูดเห็นตะตูด เห็นตะตูด ไปเลยไปเลยกลับบ้าน ไปเลยน้องฝ้ายไปกินน้ำอาบน้ำเด้อวันนี้นี่ เดี๋ยวจะให้แม่ควานอาบน้ำให้พังน้องฝ้ายนะครับผม กลับมาถึงบ้านแล้ว อู้ ดูสภาพนะครับเฉอะแฉะหมดเลยนะครับ
พอเอาต้นสองต้นมาลง เอานี่ เอานี่
ต้องใช้น้ำเยอะดิ ดูครับสภาพของน้องฝ้าย น้ำก็ไม่ค่อยไหลด้วยนี่โอ้
น้ำไม่ไหลครับน้ำไม่ไหล
มันอยากยกขึ้นสูงสิรู้ว่าไม่ไหลอ่ะ เอาพอแค่สมควรก็พอแล้วเอาพอพออันนั้นก็พอแล้ว
เอานิ่ง
สภาพหนาน้ำก็ไม่ไหล
รอให้แม่ปิดน้ำในห้องน้ำก่อน
ดูสภาพนางครับ
โอ้ดินหนาเป็น เป็นเป็นมิลลิเมตรเลย
อืมอะไรเป็น
เอานิ่ง
เอาลูกเอา
เอาทางมะพร้าวหน่อยนะ
เอา
นึกว่ามีผลไม้อะ
ไม่มีเออไฟ
แม่ปิดเดือนแล้วบ่แม่
น้ำก็ไม่ไหลครับ
รอให้แม่ปิดน้ำก่อน
<laughs> ไหลเบามาก เขาเปิดไปอยู่
เขาเปิดเลย อาบน้ำกับช้างค่ะวันนี้อาบน้ำกับช้าง
สภาพนะครับดู <coughs> เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทางน้องพังน้องฝ้ายด้วยนะครับกับแม่ควานนะครับผมสภาพเหมือนกันเลยนะครับผม
แชมพูหอมๆได้นะคะแชมพูหอมๆ
น้ำก็ไม่ค่อยไหลนะครับอืม ก็ต้องทำความสะอาดนางก่อนนะครับ ยืนนิ่งให้ขัดเลยอืมตามสบายเลยอย่างนั้น เริ่มสะอาดแล้วครับ <laughs> อืม
เมี่ยมแล้วเมี่ยมแล้วเมี่ยมแล้ว
ฝ้ายบอกสบายเลยตามสบายเลยถูแรงๆเลยถูแรงๆเลยน้องฝ้ายบอก สภาพนะครับตอนฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ธรรมดาช้างก็จะเล่นดินเล่นขี้ตมนะครับ เขาไอ อันนั้นสปานะครับ <laughs> แม่ๆท่านใดนะครับอยากจะสปากับช้างก็เชิญได้นะครับสภาพ
มาช่วยขัดได้นะคะ
ดูสภาพแม่ควานนะครับ
แม่ควานรับพนักงานไม่จำกัด
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทางช่องพังน้องฝ้ายนะครับผม สภาพหลังฝนตกก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทางทุกเชือกเนี่ยครับผม เพิ่งเอาออกมาจากป่านะครับก็มาอาบน้ำให้นะครับขัดตัว ที่นอนก็เฉอะแฉะนะครับผมที่นอนนอนครับที่นอนก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มี ร่มนะครับไม่มี ที่บังแดดบังฝนนะครับก็ต้องอยู่ตามยถากรรม <laughs> น้องฝ้ายอยู่แบบธรรมชาติแหมธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงาม ที่ตมหนามากนะกว่าจะออกน้ำก็ไม่ค่อยไหลด้วย
แม่มาเปิดน้ำนะ น้ำไม่ค่อยไหล
น้องฝ้ายยืนให้ขัดอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับ นิ่งนะครับ ให้ขัดเลยตามสบายเลยนะครับ <laughs> น้องฝ้ายก็ออกจากนั้นมาจากป่ามาก็มาอาบน้ำอยู่บ้านต่อนะครับ
แม่ปิดดาแล้วแม่ ปิดดาแล้วบอก ได้เบา
ก็ได้หอยสัมพีเนาะก็โกยนับเลยดอล
สายครอบหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวละโกยนับเลยดอลเราได้น้ำจิ้ม
สะอาดแล้วฝ้าย